เอ่อกับสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ วันนี้ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง สูตรลุงของเก่านะครับสามตัวสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สำหรับตัววิ่งตัวลูดนะครับ หกงวดติด จะย้อนสูตร ครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ผู้เข้ามาติดตามนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสถิติเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ สูตรเด็ดลุงของเก่านะครับสำหรับสูตรนี้ เข้ามาแล้วสิบสี่งวดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สูตรเด็ดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ลุงไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับมีเข้ามีหลุด ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ งวดต่อไปก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ก่อนนะครับ ลุงจะกักไว้ก่อนนะครับ สำหรับสูตรนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องฝาก เอฟ ซี กันไว้นะครับพี่น้อง ก็เลขที่ได้บนล่างมาจากไหนอย่างไรนะครับสิบสี่งวดพี่น้อง ลุงขอฝาก เอฟ ซี ไว้ว่าถ้าใครเข้ามานะครับลุงจะตั้งกลุ่มใหม่นะครับ ถ้าใครเข้ากลุ่มมาลุงของเก่าสูตรหวยพารวยนะครับ ก็จะขอฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ว่าถ้าใครจะเข้ามาติดตามนะครับ สูตร ลุงของเก่านะครับพี่น้องสิบสี่งวดติดนะครับ จะเป็นไปได้หรือไม่นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันพี่น้อง ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับปีหกสาม สูตรเริ่มเข้าจากวันที่หนึ่ง วันที่สิบหกกคนะครับ หกสามนะครับ สำหรับตัวเลข หกตัวนะครับ แล้วก็สองตัวล่างนะครับ ตัวเลขที่ออกนะครับ ก็พี่น้อง ลุงขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ลุงจะ พยายามนะครับหาสูตรเด็ดมาให้พี่น้องได้รวยกันนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันสถิติก็คือสถิตินะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ สำหรับวันนี้ ลุงก็จะไลฟ์ สูตร ให้พี่น้องได้รับชม ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ ผู้ที่มาใหม่ก็ดีนะครับ ก็เดี๋ยวลุงจะส่งนะครับขอสูตรมาจะบอกวิธีทำนะครับ เพราะลุงต้องกักไว้ก่อนนะครับสูตรนี้เข้าจริงปีหกสี่หรือไม่ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ลุงก็ลองมานะครับ ก็เริ่มเข้า หลายงวดแล้วนะครับ ลุงจะมาตั้งสูตรขึ้นมาให้พี่น้องได้ ไปทำกันเองนะครับถ้าใคร เข้ากลุ่มลุงมานะครับ สำหรับ กลุ่มสูตรลุงของเก่าพารวยนะครับ ก็คลิปนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะย้อนสูตรให้ดูก่อนนะครับแต่กักไว้ว่า ลุงจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับที่ได้ตัวเลขเข้ามาแบบไหนอย่างไรนะครับ เข้าตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้องดูกันเอาเองนะครับ ลุงจะไม่บอกว่า ตัวไหนบวกตัวไหนได้ตัวไหนอย่างไรออกมาถึงจะได้เป็นบนล่างนะครับ มีเข้าสามตัวสองตัวนะครับก็คือมาหนึ่งตัวและสองตัวสามตัวก็เข้านะครับ ฝากไว้ที่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลุงไม่มีอะไรจะให้นอกเหนือจาก สูตรเท่านั้นนะครับ ที่ได้นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปัน ก็ลุงจะลงอธิบายให้ฟังก็มีแค่ เอาเป็นถึง สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปก็ ลุงก็จะลงนะครับ ฝากกดติดตามนะครับพี่น้อง สูตรใหม่มาแรงนะครับลุงพารวยนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่เข้ามาติดตาม นะครับสูตรใหม่นะครับสูตรเด็ดก็แล้วกันว่าได้นะครับ เพื่อเป็นสถิติเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับ ตัวเลขที่เห็น นะครับฝากไว้ ก็ลุงจะ มาเล่าสู่ฟังนะครับว่ามาแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มต้นที่ เอาจากวันที่หนึ่งกคนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวเลขที่ออกนะครับ วันที่หนึ่งพี่น้องนี่นะครับจะไล่ให้หกงวดนะครับหนึ่งกค หกสามตัวเลขที่ออก หวยรัฐบาลนะครับสามสี่เจ็ด สองห้าแปด สามสี่เจ็ดสองห้าแปด นะครับ ก็ล่างออกแปดสามพี่น้อง นะครับ แล้วพอบวกกันแล้วได้นะครับ ได้หนึ่งได้ห้านะครับ มาได้หนึ่งได้ห้านะครับบนล่างนะครับ ได้หกได้หนึ่งได้ห้าได้หกนะครับ นี่นะครับ ได้หนึ่งได้ห้าได้หกนะครับ ก็เรามาต่อกันที่นะครับ ลุงกักไว้ก่อนนะครับลุงยังไม่ได้บอกสูตรนะครับ นี่ครับมาออกวันที่สิบหกกคหกสาม แปดเจ็ดสามสองแปดหกนะครับ อ่าสองตัว ออกห้าสามนะครับ ออกห้าสามออกห้าสามมาจากไหนครับมาจากห้านะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็หกตัวนี้นะครับ บนล่างนะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับ เข้าไหมครับพี่น้องเข้าครับนี่ครับเข้าหกนะครับ นี่เข้าหกนะครับนี่ครับพี่น้อง เข้าหก นี่ นะครับ เข้าห้านะครับ นี่ครับ เข้าห้าครับเข้าห้ากับหกนะครับ บนเข้าหกล่างเข้าห้านะครับ นี่ครับเข้าห้านะครับ เข้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับมาหนึ่งตัวสามตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับฟังให้ดี พอวันที่สิบหกกคหกสามเลขที่ออกแปดเจ็ดสามสองแปดหก เลขที่ออกห้าสาม ตัวเลขที่บวกกันได้คือหนึ่งคือแปดคือเก้านะครับ ได้หนึ่งได้แปดได้เก้ามาจากไหน ยังไม่ บอกนะครับ แล้วเลขที่ออกงวดต่อไป ในวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ออกวันที่หนึ่งนะครับออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ พูดผิดนะครับ ออกวันที่หนึ่งสิงหาหกสามพี่น้องออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง เลขล่างที่ออกเก้าสองเก้าสองนะครับ เลขที่ได้ตัวที่ได้มาที่หนึ่งแปดเก้าครับ เข้าไหมครับ
ส่งแต่ยังขอโทษ
บนเข้าหนึ่งครับ นี่นะครับ เข้าเก้าครับ
แต่เก่าอะไรแล้ว
เข้าเก้านะครับเข้าหนึ่งเข้าเก้านะครับ เข้าเก้าหนึ่งนะครับ เต็มเต็มนะครับพี่น้องนี่เข้าเก้าหนึ่งนะครับ บนล่างก็เก้าสองครับเข้าเก้าครับ นี่ครับ เข้านะครับ แล้วเราไปต่อกันที่วันที่สิบหกสิงหาคมหกสาม ตัวเลขหกตัวเลขที่ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง เลขล่างออกแปดแปดนะครับ ดูกันให้ดีนะครับ ทีนี้เราก็บวกกันนะครับ ที่จากวันที่หนึ่งนะครับบวกกันมาได้ ห้าหนึ่งสองนะครับ แต่สามตัวมาที่ห้าหนึ่งสองนะครับดูดีๆนะครับห้าหนึ่งสองพี่น้อง ห้าหนึ่งสองแล้วเลขที่ออกวันที่สิบหกนะครับ สิบหกก็สิงหาคมหกสามเลขที่ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง แปดแปดนะครับตัวเลขที่ได้ห้าหนึ่งสอง เข้าไหมครับพี่น้องเข้านะครับนี่นะครับดูดีๆนะครับเข้าหนึ่งนะครับ เข้าหนึ่งนะครับเข้าหนึ่งนะครับ เข้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าหนึ่งนะครับนี่นะครับเข้าหนึ่งพี่น้องหนึ่งสองตัวนะครับเข้าหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เราไปต่อกันที่ สิบหกสิงหาคมหกสามเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งออกแปดแปดตัวเลขที่ได้ เก้าหกเจ็ดพี่น้อง เก้าหกเจ็ดนะครับนี่นะครับดูดีๆเก้าหกเจ็ดนะครับ เก้าหกเจ็ด เลขที่ออกนะครับ ในวันที่หนึ่งกย หกสามเลขที่ออกเก้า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 เจ็ด เต็มเลยนะครับพี่น้องเก้าเจ็ดครับ อ่าเก้าแปดครับ นี่ครับพี่น้องเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าหกเจ็ดนะครับเข้าเก้านะครับเข้าเจ็ดครับพี่น้อง อ่าดูนะครับเข้าเก้าเข้าเจ็ดนะครับนี่ครับเข้าเก้าเข้าเจ็ดครับ สูตรก็คือสูตรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พอเลขที่ออกวันที่หนึ่งกยหกสามพี่น้อง ทานอภัยนะครับ เก้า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 เจ็ดออกเก้าแปดครับบวกกันแล้วตัวเลขที่ได้นะครับ แปดหกเจ็ดอีกนะครับได้แปดหกเจ็ดนะครับ พอได้แปดหกเจ็ดพี่น้องมาดูกันตรงนี้ครับ เลขที่ออกวันที่สิบหก กันยายนหกสามเลขที่ออกสองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม เลขล่างออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดครับพี่น้องเรามาดูกันที่ ตัวเลขที่ได้มาแปดครับหกครับเจ็ดครับ พี่น้อง เข้าเจ็ดนะครับเข้าแปดนะครับ เข้านะครับ ห้าเจ็ดเข้าเจ็ดนะครับหลักหน่วยเข้าแปดหลักสิบพี่น้อง ออกศูนย์แปดสามนะครับ นี่ครับเข้านะครับพี่น้อง เข้าแปดนะครับเข้าเจ็ดนะครับพี่น้องดูกันดีๆนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องผู้เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปีหกสามนะครับเลขที่ออกวันที่สิบหกกย นะครับหกสามสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม เลขที่ออกห้าเจ็ดบวกตัวเลขกันได้หกตัวและสองตัวที่ได้แปดเจ็ดแปดนะครับ แปดเจ็ด นี่นะครับแปด แปดเจ็ดแปดนะครับนี่ครับแปดเจ็ดแปดครับ งวดต่อมาเลขที่ออกวันที่หนึ่งตุลาหกสาม เลขที่ออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม เลขล่างออกห้าเก้านะครับ เข้าหรือไม่พี่น้องอดูดีๆนะครับ ตัวเลขที่ออกอที่ได้นะครับที่แปดเจ็ดแปดนะครับ แปดเจ็ดแปดเข้าบนนะครับแปด นี่นะครับ แปดเก้าสามเข้าแปดครับ เข้าแปดนะครับเข้าบนนะครับเข้าหลักร้อยนะครับเข้าแปดแปดมาสองตัวแต่เข้าหลักร้อยนะครับล่างไม่เข้า พอวันที่หนึ่งนะครับตุลาหกสาม เลขที่ออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม ห้าเก้านะครับ บวกกันแล้วได้ที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับนี่ครับ หนึ่งหนึ่งสองพี่น้อง เมื่อได้มาหนึ่งหนึ่งสอง วันวันที่สิบหกตุลาเลขที่ออกนะครับ สิบหกตุลาหกสามตุลาคมหกสามเลขออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ เลขล่างออกสามแปด นะครับพี่น้อง ก็เข้าที่ สามแปดแล้วก็เข้าที่ หนึ่งหนึ่งสองเข้าที่ หนึ่ง หลักหน่วยนะครับ ล่างเอ่อหนึ่งหลักหน่วยบนนะครับเข้าบนครับพี่น้องนี่ครับเข้าหนึ่งนะครับ เข้าหนึ่งนะครับ เข้าทุกงวดนะครับพี่น้อง
ตกลงข้างทางบ่
นี่ครับเข้าหนึ่งนะครับ ครับเข้าหลักหน่วยนะครับเข้าหนึ่งนะครับล่างล่างไม่เข้านะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับลุงของเก่าสูตรหวยพารวยพี่น้อง
เงินไผ ไม่ไม่ได้เอาตังค์ให้กูขอนะ
ฝากกันไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็ลุงของเก่านะครับขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับ นี่คือสูตรหวยลุงของเก่านะครับสูตรใหม่สูตรเด็ดนะครับ ย้อนกลับย้อนสูตรนะครับให้พี่น้องนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง สูตรใหม่ๆจะเริ่มขึ้นที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ พอได้ไปที่นะครับไปต่อจากตุลานะครับสิบหกตุลาหกสาม ตัวเลขที่ออกไปแล้วนะครับสอง แปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง เลขล่างออกสามแปดนะครับ แล้วบวกกันแล้วตัวเลขที่ได้นะครับได้สี่ได้เจ็ดได้แปดนะครับ ได้สี่ได้เจ็ดได้แปดนะครับ จะแบบไหนอย่างไรนะครับพี่น้องก็ คือลุงเกริ่นไว้แล้วนะครับที่ต้นคลิปนะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งท้อนะครับ จะต้องไปต่อกันได้นะครับลุงก็จะไปต่อสูตรลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้อง เอ่อปีหกสามต่อหกสี่นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้เพียงคลิปนี้ก่อนนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สูตรเด็ดนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ